สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ นะครับวันนี้ทีมงานภูตะวัน นะครับก็ได้มาเยี่ยมเยียนสวนอิ่มบุญนะครับที่ใช้ผลิตภัณฑ์กาภูตะวัน เป็นทุเรียนปลอดสารเคมีและวันนี้เปิดสวน นะครับเปิดสวนให้พี่น้องเกษตรกรได้ ชิมช็อปนะครับก็เลือกซื้อเลือกหาได้เลยนะครับเป็นทุเรียนสดจากสวน นะครับภูตะวันนั่นมีคุณสมบัตินะครับที่ทำให้สวนทุเรียนและสวนทั่วไปนะครับดีขึ้นเพราะว่ามีธาตุอาหารครบตามที่พืชต้องการนะครับธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริม นะครับแล้วก็มีกลุ่มของโกรทฮอร์โมนช่วยสร้างสีสันรสชาติรูปทรงทำให้ทุเรียนรสชาติอร่อยอร่อย นะครับแล้วก็มี กรดอะมิโนธรรมชาติเอ็กซิกช่วยสร้างรากฝอยให้กับต้นไม้ นะครับแล้วก็ยังมีเกล็ดหิมะหรือโมลาด นะครับที่ช่วย fix ไนโตรเจนในอากาศ นะครับแล้วก็มีเอนไซม์สร้างเปลือกสร้างเนื้อเยื่อ มีหัวเชื้อไคโตซานเร่งการเจริญเติบโตและมีจุลินทรีย์โดยเฉพาะไตรโคโดมาอาเซนัมวีดีวีเลนนั้นสามารถช่วยรักษานะครับแก้ปัญหาโรครากเน่าโคนเน่าในสวนทุเรียนได้ แล้วก็ยังมีสารไล่แมลงธรรมชาตินะครับอ่ะนี่รอบๆทั่วไปชมกัน นะครับนี่ก็เป็นทุเรียนสวนอิ่มบุญ อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี นะครับอ่ะนี่ก็ลูกทุเรียนนะครับ นะครับลูกทุเรียนสวยผู้จะเต็มนะครับตรงนี้เห็นไหม นะครับเนื้อทุเรียนอร่อย นะครับเนื้อทุเรียนอร่อยมากนะครับนี่ก็เป็นนะครับทุเรียนสวนอิ่มบุญจังหวัดเพชรบุรี นะครับผ่านไปผ่านมาก็กดเข้ามาได้เลยนะครับใน Google Map ก็ได้พิมพ์คำว่าสวนอิ่มบุญอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีก็จะขึ้นแล้วฝากด้วยนะครับติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย นะครับกดเข้าไปที่ช่อง YouTube ปุ๋ยภูตะวันพรีเมียมนะครับพี่น้องก็จะเจอแล้วนะครับฝากด้วยสวนอิ่มบุญจังหวัดเพชรบุรีครับ